คำว่านโยบายนาสาร Day Care ก็คือทำให้ผู้สูงอายุในเวลากลางวันมีกิจกรรมทำมีการฟื้นฟูโดยสหวิชาชีพ และมีกิจกรรมต่อเนื่อง สัปดาห์ละสามวัน ติดต่อรุ่นหนึ่งสามเดือน จุดแข็งเลยก็คือสหวิชาชีพที่ร่วมมือกัน และมี เอ่อ ซี จี ไม่มีเพราะค่าตอบแทนนะครับ ซึ่งมาจากผลผลิต จากการอบรม ผลผลิตมาจากกองทุนหลักประกันสุขภาพ ที่เราเริ่มต้นจากเขาเข้าสู่กระบวนการ long term care แต่เมื่อ ซี จี มาอยู่ใน Day Care เขามีคุณค่าทางจิตใจเขาไม่ได้รับค่าตอบแทน แต่สามารถที่จะไปช่วยติดตามช่วยประเมินผลและก็ไปติดตามที่บ้านนะครับ อันนี้คือจุดแข็งหนึ่งที่เรามีจุดแข็งต่อมาครับ การที่ได้รับการยอมรับจากประชาชนว่า พ่อแม่ของเขาที่เคยอยู่บ้าน เฮ้ยกลับมาอยู่ที่ Day Care ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีการรวมกลุ่มและเจ้าตัวยอมรับมากขึ้นว่า Day Care ไม่ใช่สถานพยาบาลรองรับผู้ไร้คุณภาพ แต่สามารถทำให้กับฟื้นสภาพกลับมาเป็นผู้สูงอายุที่ยังดำรงชีวิตได้ โดยกระบวนการ Day Care
จุดเด่นที่เรากล้าพูดได้เลยก็คือการมีส่วนร่วมอันนี้อันนี้ผมว่าเป็นหัวใจหลักเลยอ่า มันเป็นการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนจริงๆทั้งในส่วนของ รัฐ ภาคภาครัฐภาคประชาสังคมนะครับแล้วก็ในส่วนของภาควิชาการ อันนี้คือหนุนเสริมไปร่วมกันอันนี้คือจุดเด่นครับแล้วก็เรามีทีมอาสาสมัครที่ คอยเชื่อมประสานนะครับโดยท้องถิ่นเนี่ยครับ เป็นหลักเป็นลักษณะเหมือนกับหน่วยงานดึงศักยภาพของนักวิชาการมาช่วยเราหน่อยทางธรรมศาสตร์เราเห็นเลยว่ามันก็ใช้หลักการสามเหลี่ยมขยับภูเขานี่แหละครับหลักการเดียวกันเลยแต่ว่าเราจะทำให้เห็นชัดขึ้นเท่านั้นเองครับว่า อย่าคิดถึงข้อจำกัดเช่นเทศบาลไม่มีหมอนะครับแต่ซีจีแต่ Day Care ต้องมีหมอครับ เราก็เลยประสานกับทางโรงพยาบาลบ้านนาสารซึ่งโรงพยาบาลอาจจะมีหมอร่วมกันกับเราในการ มองเป้าหมายเดียวกันกับเพื่อนเดียวกัน นะครับ ทางวิชาการก็ลงมาหนุนเสริมซึ่งซึ่งนี่แหละครับทุกคนมีมีเป้าหมายเดียวกัน หาจุดร่วมในเรื่องของ target แต่ละที่กันหาจุดร่วมของเป้าประสงค์เหมือนกันแล้วก็มาร่วมกันเพื่อจะออกแบบและขับเคลื่อนงานของเราไปด้วยกัน สำคัญเลยครับคือคือเราต้องมีมีมีความมีแรงปณิธาน มีปณิธานที่แรงกล้าว่าเราจะดูแลผู้สูงอายุเสมือนดูแลพ่อแม่เราถ้าถ้าเราคิดอย่างนี้นะครับเราก็จะหาวิธีการคืออย่าเอาข้อจำกัดมาเป็นตัวตั้งเอาเป้าหมายมาเป็นตัวตั้งแล้วมันจะหาทางออกของมันเองได้ในแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันครับไม่ต้องกังวลว่ามันจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันต้องเขาทำได้เราทำไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นอยู่ที่ว่าเป้าหมายเราอะชัดและเราชวนเพื่อนที่มีเป้าหมายชัดเนี่ยมานั่งคุยและออกแบบร่วมกันครับ
เราต้องกลับมามองศักยภาพตัวเราเหมือนที่คุยว่าว่าเราไม่จำเป็นต้องทำ day care ก็ได้ครับแต่มีกระบวนการอาจจะทำ day center อ่าพอคำว่า day center หมายถึงไม่ใช่คนที่ต้องฟื้นฟูอย่างหนัก ไม่ต้องใช้สหวิชาชีพสหการที่ต้องหลากหลายแต่เอาระดับที่คุณทำกิจกรรมเราถ้าคุณไปทำโรงเรียนผู้สูงอายุหรือไปทำด้านชมรมไม่ได้แต่ต้องเอาโดยเอาติดบ้านเนี่ยกลับมาเป็น day center ของเราอย่างน้อยมีกระบวนการวิเคราะห์ทรัพยากรมีเหมือนที่เทศบาลท่านมีมีทรัพยากรเท่าไหร่วิเคราะห์ตามนั้นและก็จัดกระบวนการให้เกิดผลประโยชน์ก่อนว่าผู้สูงอายุได้มีกิจกรรมทำวิเคราะห์ผู้สูงอายุตามสถานการณ์
งบประมาณในส่วนที่ทางเรา ร่วมกับเทศบาลเมืองนาสาร นะครับในการทำเขาก็ใช้งบประมาณหลายส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นงบประมาณของเทศบาลเองก็ดึงมาใช้ในส่วนตรงนี้งบประมาณของกองทุนตำบลนะครับก็นำมาใช้ในหลักสูตรต่างๆในขณะเดียวกันงบประมาณของ Long Term Care เขาก็เอามาใช้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพของกลุ่มที่ติดเตียง มีอีกส่วนหนึ่งของกาชาดก็เอามาใช้ในส่วนของกองทุนฟื้นฟูเอามาใช้เราก็จะเห็นว่าภาพของการบูรณาการในเรื่องของการทำเรื่องของผู้สูงอายุมันควรที่จะต้องมีการบูรณาการกันแบบที่เทศบาลเมืองนาสารทำอยู่ในขณะนี้นะครับในส่วนของเขตก็อาจจะสนับสนุนในเรื่องของระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆให้อยู่ในกรอบระเบียบตามวัตถุประสงค์ของทั้งเงินกองทุนตำบลและ Long Term Care ขอบคุณเทศบาลเมืองนาสารแทนประชาชนในเขตเทศบาลเมืองนาสารทุกคนครับ